ถ้าคู่นี้นะเล่นด้วยกันจะเก่งไร้เทียมทานขนาดไหนนะครับมีรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงครับอยากได้ตัวโอซิมเฮนมาจับคู่กับเอ็มบัปเป้นะครับโอ้โหจะเป็นอะไรที่ลงตัวหรือเปล่านะ อันนี้เป็นรายงานจากสื่ออย่างเลอปาริเซียงครับรายงานว่าเปเชเนี่ยแสดงความชัดเจนว่าอยากได้วิกเตอร์โอซิมเฮนครับมาทำหน้าที่ร่วมงานกับคลียันเอ็มบัปเป้ในฤดูกาลหน้า ก็คือรายงานบอกว่าบอร์ดบริหารของเปเชครับต้องการได้ตัวโอซิมเฮนมาร่วมทีมแต่รู้ดีว่าค่าตัวของโอซิมเฮนแนวรุกชาวไนจีเรียคนนี้ครับไม่ถูกอย่างแน่นอนโดยน่าจะอยู่ที่ประมาณ130ล้านยูโร ฝั่งเปเชครับมองการสร้างแนวรุกโฉมใหม่นะโดยหนึ่งในนั้นคือโอซิมเฮนของนาโปลีที่ถูกมองว่าจะช่วยเติมเต็มการทำแนวรุกให้กับเอ็มบัปเป้ได้อย่างลงตัวเลยแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราต้องบอกว่าการเจรจากับนาโปลีคงไม่ง่ายแน่นอนครับโดยเฉพาะเรื่องของค่าตัวที่ไม่ต่ำกว่า100ล้านยูโรนอกจากนั้นยังมีการแข่งขันมาจากทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกด้วยนะที่อยากได้โอซิมเฮนไม่ว่าจะเป็นแมนยูหนึ่งละ สำหรับเปเชครับยังมีข่าวโยงกับแนวรุกคนอื่นไม่ว่าจะเป็นมาคุสตูรามที่กำลังจะหมดสัญญาแล้วก็ย้ายทีมได้แบบอิสระเลยรวมถึงแบรนนาโดซิวามิดฟิลด์ตัวทำเกมจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต้องมาตามว่าจะได้ใครกันบ้างสำหรับเปเชเพราะว่าเมสซี่ออกไปแล้วรามอสก็ไปแล้วนะครับแล้วก็อนาคตเนย์ม่าร์ก็ไม่แน่นอนด้วยนะครับโอ้โหตอนนี้ MMN นะเหลือแค่ M กับ N นะ M อีกคนไปก่อนก็คือเมสซี่นะครับ <laughs> ต้องมาตามว่าจะได้ใครนะครับแต่ให้ความสนใจวิกเตอร์โอซิมเฮน